กำลังเดินทางไปบ้านในโพธินะคะ วันนี้จะเอาเหล็กนะคะพอดีว่ามีเหล็กจาก ผู้ใหญ่ใจดีนะคะส่งมาจากกรุงเทพนะคะเป็น เอ่อเป็นน้ำหนักอยู่ที่ หกพัน กิโลนะคะหรือว่าหกตันนะคะเป็นรถสิบล้อนะคะ ก็เลย ไปช่วยกันนะคะแล้วก็ทีมงาน ทีมงานช่างจิตอาสานะคะช่วยกันนะคะวันนี้นะมาดามโมโพก็มา ตามหลังนะคะ ทีมกันบ่ได้เนาะค่ะ ไม่เห็นหน้าก็ตาก็ได้ ไม่ยังก็ช่วยเหลือกันนะคะ ถึงมาดามโมโพจะไม่มี อ่าอ่าไม่ใช่สิ ถึงมาดามโมโพจะไม่ได้ช่วยมากมายแต่ช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ช่วยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เนาะ ในวันที่เราต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะมาหาเราแล้วเขาก็จะเราก็จะไปหาเขานะคะ ธรรมชาติพี่น้อง โอ้ไหนน้องม้า โอ้ยไม่มีโอกาสได้เลี้ยงน้องม้าเลยพี่น้องเอ้ย เนื่องจากฟ้าวค่ะฟ้าวนะคะ ฟ้าวไปนะคะ ถนนบ้านในโพธิก็ไม่แตกต่างกับบ้านมาดามโมโพนะคะเป็นพื้นที่เดียวกันนะคะ ถนนคลาสสิกนะคะแต่ก่อนสามารถลัดเลาะไปทางนี้ได้ทางลัดนะคะตอนนี้ก็คือต้องอ้อมนะคะ เพราะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขานะคะ ขับรถอย่างเร็วก่อน โซโซ หนทางรถเลี้ยวที่เขียวรถ ป่านนี้ทีมงานคงรอเราอยู่นะ นะคะ จากบ้านมาดามโมโพถึงบ้านนายโพธิก็จะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวนะประมาณสี่กิโลมั้งคะประมาณนี้แหละสามถึงสี่กิโล ประมาณนั้นนะคะไม่ไม่ไกลกันมากนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ ทางนี้เขาถมดินใหม่เนาะ เส้นทางธรรมชาตินะคะข้างบนก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ แต่ละมื้อแต่ละวัน ของมาดามเมืองโพนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีโปรแกรมไปอีกนะคะคือว่าหลายที่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะ ก็คิดอยู่นะคะแต่ อ่าแต่ต้องไปนะคะเพราะว่าอยากไปนะคะ ก็คือ ไปซื้อขนมให้เด็กๆนะคะ บางทีมาดามโมโพก็ ตะลอนไปอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ละวัน โอ้ยเขาหน้า แถวนี้น้ำไม่ค่อยมีปันไดนะคะ น้ำไม่ค่อยมีนะคะ แต่แถวเอ่อหลังกุสุมานกกสมโฮงหรือว่าบ้านโนนหอม ที่มาดามโมโพไปกับนายโพธิคือน้ำเต็มเลยนะคะ น้ำเยอะมากนะคะทุกคน คือน้ำเขาดีอ่ะ นะแถวนี้น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมีแตะโคกหลาย นะคะ ใกล้จะถึงบ้านนายโพธิแล้วต้องระวังนะคะแบบถนนมันเป็นเนินนะคะโอ้ เขาคือถมในเนินแบบนี้โอ้ยเนาะ โอ้ my god ทำไมถนนถมไม่เรียบเนาะ หรือจะทำลูกระนาดคุณอ้าวน้องควายสวัสดีค่ะ ขับรถอย่างเร็วนะ น้องควายของข่อย แต่ละวันแต่ละ day yes จะถึงบ้านนายโพธิแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานคงจะเต็มแล้วค่ะโอ้ยคนน่ะ ทางการเขามาถมให้เห็นนายโพธิเขาลงคลิปไปอยู่ นี่นะคะอู้อู้ต้องระวังต้องระวัง ต้องระวังเขาทางใดเนาะบ้านเนาะ น่าจะเข้าทางโน้นนะคะเพราะทางฝั่งนี้นายโพธิปิดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะฮะ
ทางโน้นปิดแล้วค่ะ
อ่าปิดแล้วเห็นอยู่ แม่นายโพธินะคะ โอ้โห <laughs> คือมากระตืมแล้ว มาซามาซา
มาซ่าดีกว่าไม่มา
กำลังเดี๋ยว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 
เออ กำลังว่าเพื่อนหนูมันวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อน
หมดแล้วครับ
ว่ามีอะไรกินไหม
ใจร้อนว่า ว่าจะไปพูดก่อนใช่ไหม
เมีย
ใช่ค่ะว่าจะไปหาไอ้ศักดิ์ก่อน
เออว่าจะไปพูดก่อนเออ
เนาะ
เป็นบ่ผมโทรหา
ฮะ
ถ้า
มาดามสองเทื่อผมว่า
ถ้าในไม่โทรก็จะไปพ้นอยู่แล้วมันวะเออ
ผมบอกว่าผมสิมานี่
อ๋อ
แต่ว่ามาดามบ่รับ
เออเอาเอา
บ่
ผมก็ฮู้อยู่ว่ามาดามยาก
เมื่อกี้อ่ะเขา
น่ะ ฮะ
รับเงินกันคนละสี่ร้อยบาทจากอาม่าแล้วก็ครอบครัว
บอ เนาะ เป
เออินั่นไงยังคาอยู่ในมืออยู่เลย
ด โอ้
มือเลย
ฮะ
มาดาม
อะไรจะฝากหนูไว้บ่
มาฟังไม่ได้ไหมบอกเอาไหม
ฮะเออฝากอะไร
พามาดามไว้พามาดามไว้
พ่อมันแม่นบ่ฮะ
ให้ให้ให้มันอุ่นไว้ให้มันอุ่นอุ่นออกออกด้อกได้ทิ้งแล้วได้ทิ้ง
โอ ยอุ่นอยู่เลยอ่ะเออ
ฝากมาดามเอาไว้
อุ่นแล้ว
ฝากฝากอีหลีบ่
นะ
ไพ่ดีไพ่ดี
โอ้ยมาดามเก็บเก็บเป็นหยังครับมาดาม
โอ้ ให้หนูเก็บ
นี่ไหมผักด้วยใจ
ปาด
ฝากด้วยใจครับ
ผักด้วยใจรักเลยนี่ผักด้วย
ฝากด้วยใจ
มาถึงบ้าน
ใจรัก
เออ
ฝากเงินเออ
เอามื้อนี้เป็นวันวันเกิดมาดามบ่ครับมื้อนี้
ผักเงินด้วยใจรัก
ฮะ
วันเกิดมาดามบ่ครับมื้อนี้
เอาสรุปวันเกิดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
มันคือบ่ขึ้นมันเลย
ใช่อยู่ใช่อยู่
อ๋อตาศักดิ์รู้ด้วย
โอ้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นนัวบ่
เราไม่รู้มาก่อนนะว่าวันนี้วันเกิดมาดาม
เออก็จักกันด้วยคนเดียวเลยเอ
ตาศักดิ์รู้อยู่คน
เออ้
ย
เดียว
โอ้ยเดี๋ยว
อ่า
ลืมเลยลืมเลยทำแต่งาน
ไม่ธรรมดา เอ้าเจ้าของวันเกิดยังไม่รู้
ลืมเลย ยัง
เอาแต่สั่งบอกถึงได้รู้ว่าวันนี้วันเกิดตัวเองทุกก่อนคุณจักก่อนเนาะ
ว้ายด้า ลืมเลยแหม่
คุณจักก่อน ใส่ใจเหลือเกิน
ลืมเลยอ่ะ
บอกแล้วผมยังจะยั่วบอกเมื่อกี้เนี่ยว่ามันเกิดมาดาม
นั่นน่ะใส่ใจ
ลืมเลยนะเนี่ย
บ่ฮู้คือกันในในเฟซบ่มีได้ในเฟซบ่ขึ้น
เอา
โอ
โอ้เคดีใจกับทีมงาน
ครับ
นะสาเหตุที่
ลืมเลยพ่อนะ ป้าซักฝากเงินเอาไว้นี่จะกล้าใส่วะนี่
ฝากเงินมาดาม ครับ
ฮะ
แล้วมาดามจับเจ้าของกระเป๋า
อ๋อให้มาดามจัดการ
หลานจับก่อนแล้วมันหลานจับก่อนเลยนะ
จับเข้ากระเป๋าก่อน
เอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนเนาะ
เออ
โอนกัน
นี่สิ้นเดือนออกดอกเป็นเป็นเป็นพันแล้วนะดูแล้วเนี่ยเออเนาะจากสี่เป็นพันไม่ก็สองพันแล้วนะดูแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ย
โอ้โห
ออกดอกมา
ฝากไอ้ไอ้สั่งฝากเงินไว้เหรอ
ฝากไว้น้องมาดามก่อนครับ
จริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวตอนกลับไปเอาเนาะ
ครับ
โอ้ยอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
นั่นน่ะ
ลืมก็ลืมกันบ่เป็นหยังลืมกันเลย
นั่นน่ะ
โอ้มีอะไรเต็มกระเป๋าเลยนี่ป้าโถ
ลืมโปเป็นยัง เออเอา
อย่าลืมเด้อ
เดี๋ยวฝากมาดามเดี๋ยวตอนตอนตอนกลับมาดามจะเอา
เข้ายังไงผมก่อนเข้า
มาดามมาดาม
คืนให้
เข้า
ยาน
วันนี้มีอะไร
มาก
หาย
กินบ้างวันนี้
โอ้มีอะไรกินบ้าง
ไม่จะหนูบอกแล้ว
ตามหาจะได้กิน
โอ้โห
บอกว่ามาดามมาดาม
จะหนูข้าว
หาแนว
บอก
มีอะไร
กิน
จะจะจอดรถแล้ว
คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
มาดามบอก
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้จะถาม